เราไปดูบรรยากาศในตลาดทองคำสักนิดหนึ่งก่อนนะฮะรวมถึงการกำหนดกลยุทธ์สำหรับการเก็งกำไร
ครับ
ในช่วงนี้เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures ครับสวัสดีครับคุณวรุตครับ
ครับ สวัสดีครับคุณบุรพาสวัสดีครับคุณสุภชัยครับ
ครับ สวัสดีครับแหมผลเอ่อผลพวงจากเงินเฟ้อเมื่อคืนนี้ แล้วก็ราคาทองคำที่ปรับตัวลงเมื่อคืนก็ประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญด้วยกันเนี้ยตรงนี้มันตอบรับกับประเด็นเรื่องของเงินเฟ้อไปหรือยังมากน้อยแค่ไหนอย่างไรหรือยังครับ
ครับ ครับก็ต้องบอกว่าตัวเลขเงินเฟ้อนะครับโดยเฉพาะตัว Core ซี พี ไอ ออกมาอยู่ในระดับที่สูงกว่าตลาดคาดการไว้ครับ
อือฮึ ครับ
ซึ่งตลาดเนี่ยมองก่อนหน้านี้นะครับว่าเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐจะค่อยๆลดระดับลง
อือฮึ
แล้วก็เฟดจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามไปด้วยนะครับแต่ดูเหมือนว่าจะไม่ได้เป็นเหมือนกับที่ตลาดประเมินเอาไว้ครับ พบว่าเงินเฟ้อในเดือนมกราคมนะครับมีสัญญาณของการออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการเอาไว้ ถ้าเทียบ year on year เนี่ยแค่สูงกว่าที่คาดการณ์นะครับ
อือฮึ
ยังไม่ได้สูงกว่าเดือนก่อนหน้าแต่ถ้าเทียบ month on month หรือเดือนต่อเดือนเนี่ย
ครับ อือฮึ
พบว่าตัวเลขในรายเดือนมีสัญญาณของการเร่งตัวขึ้นหรือสูงขึ้นกว่าเดือนที่ผ่านมานะครับ
อืม ครับ
ภาพดังกล่าวเนี่ยสะท้อนให้เห็นนะครับว่าเงินเฟ้อในระยะสั้นก็เริ่มมีสัญญาณของการไต่ระดับหรือการปรับตัวขึ้นมา
อืม
ตามภาวะเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐที่มีทิศทางแข็งแกร่งภาพการเติบโตของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างดี
อือฮึ
ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ทำให้ นักลงทุนมีการลดการคาดการณ์นะครับ
ครับ
ว่าธนาคารกลางสหรัฐในการปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงในปีนี้จากก่อนหน้านี้เนี่ยอาจจะอยู่ที่ระดับ ห้าถึงหก ครั้ง
อือฮึ
ก็มีการลดการคาดการณ์ครับว่าถ้าเงินเฟ้อมีแนวโน้มเร่งตัวขึ้นหรือทรงตัวในระดับสูงเฟดก็อาจจะปรับลดดอกเบี้ยลงเพียงแค่สี่ครั้งเท่านั้นนะครับ
อือฮึ
ภาพดังกล่าวไปกระตุ้นบอนด์ยิลด์หรืออัตราผลตอบแทนในตลาดพันธบัตรสิบปีพุ่งทะยานขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบสองเดือนครับ
ครับ อืม
ดอลลาร์สหรัฐเนี่ยมีสัญญาณของการพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบกว่าสามเดือนนะครับภาพดังกล่าวก็กดดันในส่วนของตัวราคาทองคำให้ทิ้งตัวลงหรือมีการอ่อนตัวลงครับ
อืม
ราคาทองคำวันนี้เนี่ยร่วงลงประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
ครับ
แล้วก็การแกว่งตัวหรือการสวิงตัวของตัวราคาทองคำเนี่ยก็อยู่ในกรอบประมาณ
อือฮึ
สามสิบ เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ทีเดียวครับ
อืม
ภาพดังกล่าวถือว่าเป็นสัญญาณตัวหนึ่งหรือเป็นปัจจัยที่สะท้อนให้เห็นถึงแรงขาย
อือฮึ
ในฝั่งทองคำที่สลับกลับลงมาในระดับที่ค่อนข้างสูงในลักษณะของตลาดผิดหวัง
อืม ครับ
แล้วก็ตกใจเกี่ยวกับตัวเลขเงินเฟ้อแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับการคาดการณ์อัตราดอกเบี้ยนโยบายการเงินของธนาคารกลางสหรัฐในอนาคตครับ
อืมนะครับเอ๊ะถ้าดูแบบนี้ในเชิงกลยุทธ์บ้างฮะคุณมารุครับว่าถ้าดูแบบนี้เนี่ยเอ่อในระยะระยะสั้นๆก่อนคือที่ลงมาเมื่อคืนเนี่ยมันถือว่ารับได้แล้วหรือยังอันนี้ระยะสั้นนะครับระยะยาวมองถัดไปเนี่ยเอ่อถ้าออกดูแล้วตัวเลขเงินเฟ้อยังแข็งแรงแบบนี้เนี่ยเอ่อมันอาจจะกลายเป็นทิศทางขาลงในเชิงระยะยาวของทองคำอันนี้จะบอกอย่างนั้นได้ไหมครับ
ครับ ครับ ตรงนี้ต้องแนะนำว่าต้องจับตาจังหวะการเด้งกลับหรือการ rebound กลับของตัวราคาทองคำนะครับ
อือฮึ
ถ้าการ rebound กลับหรือการฟื้นตัวกลับของตัวราคาทองคำเนี่ยเป็นไปอย่างจำกัด ต้องบอกว่าโอกาสที่ราคาทองคำจะซึมตัวลงหรืออ่อนตัวลงต่อก็อาจจะเกิดขึ้นได้ค่อนข้างสูงครับ
อืม
ทางนี้เนี่ยเมื่อวานทองคำนะครับลงมา
ครับ
low บริเวณพันกับเก้าสิบเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
ซึ่งถือว่าเป็นการหลุด low หรือระดับต่ำสุดของเดือนมกราคมลงมานะครับ
ครับ
มกราเนี่ย low สองพัน กับหนึ่งเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ ดังนั้นเนี่ยภาพของทองคำในรายเดือนถือว่ามีแนวโน้มหรือโมเมนตัมกลับมาเป็นลบแล้วนะครับ
อือฮึ อือฮึ ครับ
หรือระยะกลางเนี่ยทองคำเริ่มมีภาพของการแกว่งตัว
อือฮึ
ในทิศทาง sideway down ครับ
ครับ
ดังนั้นจังหวะที่ทองเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับของทอง ถ้ายังไม่ผ่าน สองพัน กับหนึ่งเหรียญ ซึ่งเป็น low ของเดือนมกราคม
อือฮึ
แล้วก็ สองพัน กับเก้าเหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์นะครับ
อือฮึ
เป็นแนวต้านในทางเทคนิค
อืม
เรามองว่าระดับดังกล่าวเนี่ยเป็นการเด้งกลับในระยะสั้น
อืม
หรือแรงช้อนซื้อทำกำไรในช่วงสั้นครับ
ครับ
ราคาทองคำมีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อ
อืม
แล้วก็ภาพการแกว่งตัวในทิศทางไซด์เวย์ดาวของราคาทองคำอาจจะชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ
มองว่าทองคำเนี่ยมีโอกาสจะลงไปทดสอบแนวรับ
อือฮึ
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์
อือฮึ
ซึ่งเป็น low ของทองคำหรือระดับต่ำสุดของทองคำในเดือนธันวาคมครับ
อืม
ระดับดังกล่าวเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่อาจจะต้องดูนะครับ
ครับ
ว่าราคาจะทรงตัวหรือยืนอยู่ได้ไหม หรือปัจจัยแวดล้อมอื่นๆจะกระตุ้นหรือหนุนแรงซื้อทองคำมากน้อยแค่ไหน
อืม อืม
ถ้าราคาเนี่ยยังสามารถทรงตัวหรือยืนอยู่เหนือโลของเดือนธันวาคมได้
ครับ
ก็มองว่าแรงขายอาจจะเบาลงนะครับ
อือฮึ
แล้วก็อาจจะทำให้มีแรงซื้อภาพของทองคำที่เป็นการแกว่งตัวในทิศทางไซด์เวย์ดาว
อือฮึ
อาจจะเปลี่ยนมุมมองเชิงลบลดลง เปลี่ยนมาเป็นไซด์เวย์หรือการแกว่งตัวออกด้านข้าง ก็เป็นไปได้เหมือนกันครับ
อืมนะครับวกมาที่ทองไทยบ้างฮะดูเหมือนค่าเงินของเราเนี่ยค่าเงินบาทที่ก็อ่อนค่ามาเป็นลำดับลำดับแล้วก็อาจจะตอกย้ำอ่อนค่าขึ้นไปอีกเนื่องจากว่าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นไอ้ตรงนี้เนี่ยทองไทยเนี่ยมองยังไงฮะคุณวรุตครับ
ต้องบอกว่าทองไทยเนี่ยมีภาพหรือโมเมนตัมที่เป็นบวกกับทอง เอ่อมากกว่าทองตลาดโลกนะครับ
อือฮึ
ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์ที่มีการอ่อนค่าขึ้นมาครับ
ครับ
ทำให้ราคาทองคำในประเทศอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาในระดับที่น้อยมากๆนะครับ
อือฮึ
ถ้าเทียบกับทองโลก
ครับ
ถ้าทองโลกเมื่อวานเนี่ยลงมาประมาณ ยี่สิบ กว่าเหรียญ สามสิบ เหรียญ
ครับ
น่าจะเห็นทองไทยเนี่ยลงประมาณ สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองในวันนี้นะครับแต่ปรากฏว่าทองไทยเนี่ยอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาประมาณ
อือฮึ
หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเท่านั้น
ครับ
ขณะที่ค่าเงินบาทต่อดอลลาร์เนี่ยมีการอ่อนค่าพุ่งทะยานขึ้นไปแตะระดับสูงสุดในรอบกว่า
อือฮึ ครับ
สาม เดือนด้วยนะครับ
อือฮึ
ทั้งนี้เนี่ยเรามองกรอบของทองไทยเป็นกรอบแนวต้านนะครับ ถ้าไม่ผ่านอาจจะเป็นการแบ่งขายเพื่อลดความเสี่ยง สามหมื่นสี่พันสามร้อย สามหมื่นสี่พันสามร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำเป็นโซนแบ่งขายนะครับ
อือฮึ
โซนเข้าซื้อรอราคาอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้
ครับ
หนึ่งเก้าเจ็ดสาม ถ้าคิดเป็นทองไทยเนี่ย
อือฮึ
สามหมื่นสาม มพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำครับ
ครับ
ก็เน้นเป็นลักษณะของการเข้าซื้อเล่นสั้นจากการเด้งกลับหรือการดีดตัวกลับ
ครับ
แล้วถ้าเงินบาทมีจังหวะของการอ่อนค่าหรือโอกาสขยับขึ้นได้ต่อ ก็อาจจะเห็นทองไทยมีการเด้งกลับหรือมีการ
อืม
rebound กลับได้ดีกว่าทองต่างประเทศครับ
อืมนะครับเอาละฮะคุณวรุตครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณวรุตครับ
ขอบพระคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับนะครับ
คุณวรุตรุ่งขำจาก YLG Bullion and Futures ครับ
ครับก็ถือว่าตลาดทองคำก็เป็นอีกอีกหนึ่งตลาดนะที่โดนผลกระผลพวงจากในเรื่องของเงินเฟ้อสหรัฐอเมริกานะครับแล้วก็ดูแล้วที่ทางในแง่ของระยะถัดไปก็ถ้าออกมาแบบนี้ที่ทางแนวโน้มระยะกลางถึงยาวก็จะเป็นทิศทางขาลงอยู่นะสำหรับราคาทองคำนั่นเองนะครับ
อืม